วัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาสิผัดเส้นให้ไอ้สีดาไอ้สีดารอกินอยู่ บอกว่าอยากกินผัดเส้นเพิ่นว่า จักผัดแบบใดล่ะผัดไทยก็ได้ผัดบ่ไทยก็ได้ว่าซั่น ข้อยก็สิเอาสูตรข้อยนี่ล่ะพี่น้องบ่ใส่เนื้อดอกมีแต่ไข่ ใส่ไข่ใส่ผักพี่น้องมีผัก ถ้าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ก็บ่มีเนื้อบ่มีลูกชิ้น ก็เลยว่ามีไข่บ่ยากเดี๋ยวข้อยจัดการให้ว่าซั่นดอกเอาสูตรข้อยโลดว่าหั่น สิผัดไทยหรือผัดลาวก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผัดหมี่ผัดเส้นพี่น้องผัดใส่ไข่ หิวมาหิวมาก็แซ่บหมดนั่นล่ะพี่น้อง ผัดเส้น ผัดเส้นกินกับไอ้สีดาพี่น้องสองเฒ่า มีไข่มีผัก ถั่วงอกก็ซื้อมาดน ซื้อมาใส่ก๋วยเตี๋ยวกินบ่หมด สีก็บ่งามดอกพี่น้องบ่งามก็ช่างมันเถาะว่าแต่มีผักใส่ เพราะว่ามีผักพี่น้อง ผัดผัดเส้นใส่ไข่ ใส่ไข่ใส่อันถั่วงอก สิว่าผัดไทยก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากว่าก็ว่าผัดเส้น ถ้าผู้ลางคนก็ว่าผัดอัน ผัดหมี่โคราชพี่น้องมาเบิ่งสูตรข่อยพี่น้อง สูตรข่อยผัดแนวใดมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ผัดจวดๆไปนี่ละเด้อพี่น้องสิบ่ได้สิบ่ได้ฝอยเด้อบานเด้อพี่น้องเสียงดังผัดเด้อ มาเด้อจ้า ผัดหมี่ ผัดหมี่แบบ แบบใดล่ะพี่น้อง ผัดไทยประยุกต์พี่น้อง สิว่าผัดไทยกะแม่นผัด ผัดเส้นใส่ไข่ สิว่าผัดเส้นซื่อๆกะบ่แม่นพี่น้อง สิว่าผัดไทย กะแม่นพี่น้อง จักสิเอิ้นหยังล่ะเนาะ เอิ้น เอิ้นตามสบายโลดพี่น้อง ข้อยก็สิว่าเอิ้นผัดเส้นซะ ผัดหมี่โคราชซะ สองคนเด้อนี่พี่น้องเด้อ เฮ็ดถ่ายสีดา ผัดเส้นถ่ายสีดาพี่น้อง ตบท้าย ตบท้ายบักแตงโมหวานหวาน อันคลิปกินนี่สิบ่ถ่ายให้เห็นดอกพี่น้องมันยาวโพด มันสิยาวโพด ฝากไว้คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า